เอานะ ข้อที่สองเนี่ยเป็นเศรษฐีได้แล้วคุณดูข้อที่สามดิ ข้อที่สามผลพลอยได้อะนะมีผลที่สามคือโบนัสบริหารทีมโอ้โห สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สามเปอร์เซ็นต์ สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่มายังไง วันนี้เนี่ยคุณจะได้อีก สามเปอร์เซ็นต์ จากทีมซ้ายทีมขวาของคุณนะขอนแก่นนะจากนี่ยาวไปนู่นนะกัมพูชาจากนี่ยาวไปนู่นนะเฉพาะสายงานคุณนะ นะยาวไปเชียงใหม่นะเชียงรายไปกัมพูชาซ้ายและขวาเนี่ยเนี่ยแค่สองสายเนี่ยคุณได้โบนัสบริหารทีมอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับจากยอดการสปอนเซอร์จากแนะนำของเพื่อนๆของคุณนะนะจากการซื้อซ้ำที่ทุกคนซื้อซ้ำอ่ะนะครับเห็นไหม มันมีแต่เม็ดเงินวิ่งเข้าบัญชีคุณทั้งนั้นเลยครับ ถ้าวันนี้ ตัวคุณฟังให้ดีนะตัวคุณได้ค่าโบนัสบริหารทีมแล้วเนี่ย ถ้าซ้ายของคุณขวาของคุณอย่างละคนสองคนเนี่ยนะมีข้างละสองร้อย ก็ขึ้นตำแหน่งในธุรกิจนะครับตำแหน่งแรกที่คุณเป็นก็คือบอลนะเพราะนั้นวันนี้ถ้าซ้ายบอลขวาบอลนะคุณก็ขึ้นอีกตำแหน่งหนึ่งเห็นไหมแต่ถ้าวันนี้ถ้าคุณมี นะสร้าง สี่ สี่ สี่คนนะเป็นโกฟังให้ดีนะมันจะมีบอลนะ ถ้าสี่คนของคุณที่สี่สายฟังให้ดีนะครับเป็นโกเนี่ย คุณขึ้นตำแหน่ง diamond และตำแหน่ง diamond นี่สำคัญยังไงตำแหน่ง diamond คุณฟังให้ดีนะ แล้วคุณจะตื่นเต้นซ้ายของคุณยาวไปถึงโคราชขวาของคุณยาวไปที่ไหนก็ช่างเชียงรายก็ช่างแต่วันนี้คนอื่นที่ไม่ใช่คุณน่ะ ที่อยู่ในไฮอ่ะนะไม่ว่าจะเป็นคุณอ่าคุณวาลินีนะท่านอาจารย์วิสุทธ์นะท่านดวงกมลหรือใครก็ได้ครับที่มีสายงานยาวเหมือนคุณน่ะนะพอคุณเป็น diamond ให้ปันผลยอดขายทั้งโลกให้คุณอีกที่ไม่ใช่สายงานคุณน่ะที่ไม่ใช่สายเลือดน่ะนอกสายคุณก็ได้ด้วย เพราะฉะนั้นคุณจงจำหลักของการจ่ายผลต่างตอบแทนกับ รหัสของคุณให้มั่นคง แล้วคุณจะรู้ว่าไฮเนี่ยน่ารักน่ากอดน่าหอมน่าจูบขนาดไหนกับแผนการตลาดคุณไม่ต้องสนใจเรื่องอื่นคุณเอาตัวคุณแล้วฟังแผนให้ดีให้เข้าใจเรื่องสินค้านะครับเรื่องสินค้าคุณไม่ต้องกลัวอยู่แล้วนะท่านประธานชัยวัฒน์ของเราเนี่ยนะครับกับบอร์ดบริหารของท่านเนี่ยท่านไม่เอาสินค้าเกรด no name มาหรอกครับ ท่านจะคัดสินค้าที่เป็นสินค้าที่สุดยอดอ่ะนะเป็นสินค้าที่ไม่แก่ไม่เฒ่าไม่อะไรอีกแล้วอ่ะนะเดี๋ยวต่อไปเข้ามาเยอะยิ่งซื้อยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมียิ่งทำยิ่งรวยครับนะเนี่ยกับไฮเวอร์ช็อปเพราะฉะนั้นสี่ข้อหลักจำให้มั่นข้อที่หนึ่งนะค่าแนะนำข้อที่สองการจับคู่ค่าจับคู่ข้อที่สามบริหารเฉพาะทีมของเราที่มีซ้ายกับขวาสี่สายและเมื่อท่านได้ตำแหน่งได้ตำแหน่งนี้มาจากการสร้างคนนะ สร้างคนในกลุ่มของท่านสี่คนของท่านเนี่ยนะครับให้เป็นตำแหน่งโกซะสี่คนนะท่านขึ้น diamond เลยนะแล้วท่านมาฝึกมามาฝึกมาดูเอากับห้องของเราว่าการจะเป็นบอลการจะเป็นโกการจะเป็น diamond เป็นอย่างไร นะครับแต่อันดับแรกคุณกลับไปดู เปิด นะวิธีการใช้ระบบนะครับกับแพลตฟอร์มให้เข้าถึงก่อนให้ช่ำชองให้เข้าใจเหมือนการเล่นไลน์เหมือนตอบเหมือนโต้นะเหมือนทำ TikTok ให้เป็นให้ชำนาญก่อนนะครับนี่คือแพลตฟอร์มอัจฉริยะที่ต่อจากนี้ เอ ไอ คือถ้ารับใช้ Hi Workshop เอ ไอ ที่คุณชัยวัฒน์ท่านประธานของเราเนี่ยนะท่านบรรจงสร้างเอาไว้เนี่ยเพื่อเป็นมรดกให้กับลูกหลานของคุณและ Hi Workshop มันเป็นงานของคุณและมันเป็นของคุณกับเก้าอี้ขออนุญาตพูดเลยนะเก้าอี้ที่เราเรียนจบในระดับปริญญาที่เราไปกอดเอาไว้ที่เราเป็นลูกจ้างใครก็ช่างเป็นลูกจ้างเจ้าสัวก็ช่างเป็นลูกจ้างใครก็ช่างเป็นลูกจ้างรัฐบาลก็ช่างเก้าอี้ที่คุณกอดเอาไว้วันนี้ เมื่อคุณต้องออก หรือเสียชีวิตหรือตายหรืออะไรก็ช่างฟังให้ดีนะจ๊ะ เก้าอี้ตัวนั้นไม่สามารถเป็นมรดกให้ลูกคุณได้หรอก และถ้ามันเป็นมรดกไม่ได้ก็แสดงว่าไม่สามารถนำเม็ดเงินมาเป็นมรดกให้ลูกคุณได้แต่คุณดูสิครับซ้ายยาวไปถึงเชียงรายขวายาวไปจนถึงกัมพูชาคนที่คุณสร้างเอาไว้ตั้งหากครับที่เป็นคนที่มีคุณค่าควรแก่การ ยกย่องเคารพนับถือทีมงานเพราะคนเหล่านั้นเมื่อคุณจากไปเขาไม่ตายกับคุณหรอกคุณอยู่ในปล่องเขาก็ไปเผาคุณแล้วเขาก็กลับไปทำงานต่อเม็ดเงินจับคู่วิ่งเข้าหาลูกคุณครับ คุณฟังให้ดีนะเอาหนึ่งร้อยหกสิบคูณพันคู่เอาหนึ่งร้อยหกสิบคูณหมื่นคู่เอาหนึ่งร้อยหกสิบคูณแสนล้านคู่คุณจะมีรายได้ต่อวันเท่าไหร่คุณไปคิดเอาเองนะครับเนี่ยคือสิ่งที่ให้บรรจงทำแผนเพื่อแก้ไขความยากจนของคนทั้งประเทศทั่วโลก ให้แก้ไขเรื่องของความเหลื่อมล้ำต่ำสูงต่ำเตี้ยจากสถานะหรือความรู้ให้จะไปทำลายกำแพงเหล่านี้ทั้งหมดเลยไม่ว่าคุณจะตาบอดไม่ว่าคุณจะหูหนวกคุณจะพิการคุณจะพูดไม่ได้คุณจะทำอะไรก็ได้แต่คุณยังกินได้ คุณยังเดินได้ แล้วคุณ จะเป็นเศรษฐีได้กับแผนให้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะนั้นวันนี้นะครับผมก็พูดแผนการตลาดของไฮ ให้ท่านฟังเพียงเท่านี้แต่การขยายเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยขอให้ท่านน่ะ ไปติดต่อกับคนที่แนะนำท่านในวันนี้เพราะการที่ท่านจะเข้ามาที่ไฮย้ำท่านไม่สามารถเดินเข้ามาสมัครลอยๆได้ท่านจะต้องมีคนรับรองหรือคนแนะนำนะครับท่านเข้ามาปุ๊บท่านรู้จักใครคนนั้นจะเป็นคนรับรองสถานะความเป็นไฮให้กับท่านนั่นคือจุดสตาร์ทเริ่มต้นที่ ไฮกับความสำเร็จและร่ำรวยไปด้วยกันนะครับก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ได้ฟังนะในเรื่องของแผนที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับก็อยากจะฝากกับทุกท่านว่าท่านลองเอาไฮเนี่ย ไปศึกษาไปเรียนรู้แล้วลงมือทำกันจริงๆจังๆนะทั้งประเทศจับมือกันทุกภาคจับมือกันทุกภาคแล้วเป็นหนึ่งเดียวกันวันนี้คนไทยจะไม่มีคำว่าจนคนไทยจะไม่มีคำว่าต้องนอนรอความจนนอนรอความตายเพื่อให้เกิดโรคอีกต่อไปเพราะฉะนั้นเรามีอะไรมากกว่าสิ่งที่ผมบรรยายตรงนี้นะครับท่านประธานชัยวัฒน์และทีมงานแม่ทีมของเราในห้องนี้นะครับพร้อมที่จะเป็นนะครับ ครู พาลูกศิษย์ข้ามฝั่งนะเพราะท่านอาจารย์สริยาท่านก็เป็นครูอยู่แล้วแล้วหลายคนในห้องนี้ก็มาจากสายครูครูย่อมเห็นลูกศิษย์ เจริญเติบโตก้าวหน้า ครูย่อมเห็นในสิ่งที่ลูกศิษย์อาจจะฉลาดกว่าแต่บางบางทียังขาดเฉลียวอาจจะไม่เห็นแต่ครูมีทั้งความเฉลียวและก็มีทั้งความฉลาดนะครับและกำลังมอบโอกาสให้กับทุกคนในวันนี้ก็ฝากไว้กับทุกท่านด้วยนะครับก็อยากจะฝากเป็นบทกลอนสำหรับค่ำคืนวันนี้เขาบอกว่าเกิดเป็นคนควรหวังอย่ายั้งหยุด ใจจ่อจุดแน่วแน่ในแนวหมาย หวังไว้เถิดหวังยืนอย่าคืนคลาย ปราชญ์ทั้งหลายสำเร็จได้เพราะตั้งใจโชคดีครับขอคืนมาให้กับท่าน เอ็ม ซี ครับ
ค่ะด้วยความยินดีเลยค่ะอาจารย์สมพรสอนศรีค่ะปรบมือให้เลยค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะคือความที่มีความชำนาญในงานนี้ เพราะฉะนั้นจะอย่างไรก็ตามนะคะ เราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องทำให้เกิดความชำนาญ ให้รู้จริง ไม่ใช่ทำแค่เพียงทำได้ แต่ต้องทำได้จริงๆเมื่อทำได้แล้วต้องทำเป็นทำเป็นยังไงเหลือทำเป็นแบบชำนาญ เพราะฉะนั้นอาจารย์สมพรสอนศรีนั้นท่านอยู่ใน งานด้านนี้มาถึงสามสิบกว่าปี แล้วก็สามารถที่จะพลิกชีวิตจากที่ท่านก็เป็นคนธรรมดาเหมือนเราเราท่านๆเนี่ย ก็พลิกชีวิตเป็นมีความสุขที่สุดไม่มีหนี้สินมีครอบครัวที่อบอุ่นนี่แหละค่ะคือบั้นปลายของชีวิต ท่านด็อกเตอร์ฟังแล้วก็คงจะคิดได้นะคะว่าเออ อายุอาจารย์สมพรเนี่ยก็น่าจะพอๆกับท่านด็อกเตอร์กอสิม เพราะฉะนั้นแนวทางเนี่ยถ้าเราไม่เราไม่เปลี่ยนแปลงความคิด ชีวิตเราก็ไม่เปลี่ยนทางเดินเพราะฉะนั้นก็ฝากการบ้านไปให้ ท่านดรกสิมแล้วก็คนอื่นๆที่ได้รับฟังในวันนี้นะคะว่าชีวิตมีทางเดินมีทางเลือกใหม่และโดยเฉพาะแผนการตลาดของไฮเวิร์นช็อปนั้นไม่เหมือนที่อื่นไม่ต้องมานั่งรักษายอดไม่ต้องมา สิ่งที่ยากเย็นแสนเข็ญไม่ต้องมารักษาบัตรสมาชิกเป็นปี เราไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ เราเป็นหุ้นส่วนของบริษัทไฮเวิร์นช็อปกันทุกคนทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อวันนี้เนี่ยเราผ่านมาเราสามารถตอบได้แล้วค่ะตอนนี้ดิฉันอยู่เป็นคนกลางนะคะ ะบอกบอกได้เลยค่ะว่า คนที่มีทัศนคติลบ กับธุรกิจเครือข่ายถ้าเป็นดิฉันเองเนี่ยดิฉันรู้สึกว่ามีความมั่นใจแล้วค่ะ และที่สำคัญมั่นใจด้วยว่าไฮเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ เพราะฉะนั้นงานนี้มาฟัง สำหรับบุคคลท่านนี้นะคะ ท่านเป็นครูบาอาจารย์โดยเฉพาะสอนภาษาอังกฤษมาตั้งแต่ ตั้งแต่เรียนจบปริญญาตรีจนกระทั่งเกษียณ นะคะ แล้วก็ สอนนักศึกนักเรียนนี้ก็เป็นนักเรียนมัธยมชั้นสูงนะคะ เธอมีความสามารถพิเศษคือการที่เอาครูบาอาจารย์และลูกศิษย์เนี่ย มาจับกลุ่มกันมารวมกลุ่มกันมามีความคิดแลกเปลี่ยนกันในด้านภาษาอังกฤษ นะคะ ทุกอย่างไม่ใช่เฉพาะแค่แลกเปลี่ยนอย่างเดียวนะคะ ทุกอย่างที่เป็นภาษาอังกฤษเธอสามารถที่จะช่วยเหลือให้โรงเรียนนั้นนะคะทำให้ครูนักเรียนเก่งภาษาอังกฤษขึ้น ส่วนหลังจากที่เธอเกษียณแล้วเนี่ยค่ะเธอก็มีความรู้รู้สึกว่า ธุรกิจที่ผ่านมาเนี่ย มันมีหลายอย่างค่ะแต่ธุรกิจที่เป็นอิสรภาพทางการเงินอิสรภาพทางเวลา และข้อสำคัญคือ เรามีโอกาสที่จะเป็นอิสระทางสุขภาพเพราะท่านชอบเรื่อง สินค้าเกี่ยวกับสุขภาพแล้วท่านจะสามารถบรรยายได้ดีเลยค่ะ ไม่หนำซ้ำแค่นั้นยังไม่พอนะคะเธอยังสามารถที่จะโน้มน้าวเพื่อให้คนเนี่ยฟังแล้วเนี่ยพิจารณาด้วยเหตุด้วยผล ใช้ใจพิจารณาอย่าฟังแล้วผ่าน แล้วเธอก็จะเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเมื่อทำแบบนี้แล้วจะมีปันผลแบบนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ จะเป็นใครใช่ไม่ได้ค่ะ อาจารย์คนนี้เป็นคนที่น่ารักมากนะคะ ขอเรียนเชิญพบกับท่านอาจารย์ธัญลักษณ์สุจิตพงศ์ค่ะในหัวข้อปิดการสปอนเซอร์ค่ะขอเชิญค่ะ
ขอบพระคุณค่ะพี่พิมพ์กราบเรียนท่านประธานชัยวัฒน์ชัยจินดาวัฒน์ อาจารย์สริยาโภคินศิรกุลและอาจารย์นงรัตน์โมปลอดนะคะดิฉันธัญญาลักษณ์สุจิพงศ์ ผู้สปอนเซอร์เข้าสู่ธุรกิจไฮเวิร์นช็อปคืออาจารย์สริยาโภคินศิรกุลนะคะ อ่าวันนี้นะคะคุณกอเสมคะ ดรกอเสมคะอย่าให้ความล้มเหลวในอดีตมาล้มเลิกความฝันของคุณนะคะ อ่าเมื่อกี้ฟังอาจารย์สมพรเนี่ยนะนั่งไม่ติดเลยค่ะร้อนไปหมดเลยค่ะแผนการตลาดวันนี้ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะที่นี่เรามีเครือข่ายแห่งการให้นะคะให้อิสรภาพทางด้านการเงินให้อิสรภาพทางด้านสุขภาพและให้อิสรภาพทางด้านเวลากับคุณก้อเสมจริงๆเลยค่ะหันมาเปิดโอกาสแห่งความหวังใหม่ให้กับคุณแล้วนะคะคุณก้อเสมคะคุณไม่ต้องขายสินค้าที่คุณบอกว่าคุณกลัวนักกลัวหนานะคะไม่ต้องชวนคนนะคะ นะคะไม่ต้องชวนคนมาขายของ แต่เราชวนคนมาเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทค่ะที่นี่นะคะมาเปิดห้างสรรพสินค้าในอากาศนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปหาทำเลไม่ต้องไปเช่าตึกไม่ต้องเช่าไม่ต้องจ้างพนักงานไม่ต้องมีนักการบัญชีมามาทำให้เสียเวลานะคะบริษัทนี้อำนวยความสะดวกให้ทั้งหมดเลยค่ะในการนี้บอกแล้วว่าไม่ขายนะคะซื้อใช้เองค่ะซื้อใช้เองก็ไม่ต้องใช้เงินอีกต่างหากค่ะระบบจะซื้อให้คุณค่ะซื้อให้คุณตลอดเลยค่ะแล้วก็ไม่ต้องเอามากองไว้ที่บ้านนะคะระบบจะแปลงจากสินค้าเนี่ยที่เราต้องเอามามากๆเนี่ยเราไม่ต้องค่ะมีเจมด้วยค่ะในบริษัทนี้มีเจมสามารถสะสมเจมนะคะไปทำอย่างอื่นได้ด้วยค่ะท่านประธานบอกแล้วว่ามีบริการเยอะแยะเลยค่ะแล้วสินค้าของเราก็ไม่ได้มีเพียงน้อยนิดนะคะมีมาจากต่างประเทศเมื่อกี้พี่พิมพ์ก็พูดเยอะแยะเลยค่ะเรามีทั้งสินค้าแนะนำสินค้าแลกด้วยเจมแล้วเรายังมีโฮเซลที่เป็นสินค้าของโอท็อปนะคะท่านประธานมองเห็นทุกจุดเลยค่ะที่จะช่วยเหลือนะคะโอท็อปนี่ก็เป็นของชาวบ้านนะคะท่านประธานก็จะเอามาเข้าในบริษัทให้ด้วยแล้วแถมยังมีฟรีมอลนะคะที่ ปันผลให้ถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ได้รับเงินกลับคืนภายใน เดือนที่ ยี่สิบห้า นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นอะไรที่สุดๆนะคะแล้วห้องนี้นะคะ ห้องนี้ที่เปิดขึ้นมาเนี่ยค่ะที่คนนู้นมาพูดคนนี้มาพูดแต่ละคนก็พูดจากความจริงนะคะห้องนี้คือห้องที่เป็นห้องเรียนรู้ของพวกเรานะคะเขาเรียกว่า สร้างปัญญาก่อนจะสร้างชีวิตค่ะ นั้น ธุรกิจของเราเป็นธุรกิจสร้างชีวิต ก่อนที่เราจะทำธุรกิจเราต้องมีความรู้มีปัญญานะคะมันจึงจะทำให้เรามีสามสุขค่ะสามสุขทำให้ชีวิตดีดีค่ะง่ายแค่คิด สุขอะไรบ้างก็สุขเงินสุขกายสุขใจ อยู่ที่นี่ท่านสุขใจไหมคะ สุขเงินอาจจะยังไม่เท่าไหร่อาจจะยังไม่ทั่วถึงหลายคนสุขแล้วสุขกายหลายคนก็สุขแล้วนะคะเพราะว่าอืมได้รับผลิตภัณฑ์อย่างอย่างที่แน่ๆก็คือจิตโอนะคะเมื่อกี้อาจารย์วิสุทธ์พูดแล้วอ่าคนส่วนใหญ่เนี่ยทำงานไปเพื่ออะไร วันนี้เราไปสปอนเซอร์น้องก็บอกว่าเพื่อเงินนะคะดิฉันก็เพื่อเงินเหมือนกันนะเป็นครูมาสี่สิบปีก็เพื่อเงินนะคะ และมีคำพูดว่าเงินคือพระเจ้าเคยได้ยินไหมคะ อ่าเพราะทุกวันนี้ ไม่เหมือนในอดีตค่ะต้องการอะไรก็เอาสิ่งของมาแลกเปลี่ยนกันนะคะสมัยก่อนนะคะบ้านฉันมีข้าวสารบ้านเธอมีปลาฉันเอาปลาไปแลกข้าวสารเธอนะคะเหมือนเหมือนแถวนครเนี่ยค่ะมีชาวสวนมีสวนก็เอาเอาผลไม้ไปแลกกับข้าวสารนะคะอย่างที่บ้านพี่เต้วเนี่ยที่หัวไซมีข้าวสารอาจารย์ธัญลักษณ์ก็อยู่แถวลานสกาก็เอาผลไม้ลานสกามาแลกที่หัวไซแบบนี้ค่ะแลกข้าวสารแต่ตอนนี้มันไม่ใช่นะคะอันนั้นมันคืออดีตนะคะ ความสุขของเราก็หายไปนะคะเมื่อก่อนไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากนะคะปัจจุบันนี้เราต้องใช้เงิน ซื้อหาสิ่งของต่างๆนะคะเราต้องทำงานหนักนะคะเพื่อหาเงินมาซื้อความสุขความสนุกความสบายแล้วส่วนใหญ่ตอนนี้จะชอบความสนุกความสบายกันเลยค่ะจนลืมไปว่าเราใช้ร่างกายหนักไปแล้ว บางครั้งคิดมากจนจิตฟุ้งซ่านนะคะคนส่วนใหญ่ก็พยายามที่จะหาความสุขที่แท้จริง แล้วท่านว่าความสุขที่แท้จริงมันคืออะไรกัน สุขเงินมีเงินสุขงาน มีงานบันดาลสุขทุกคนเกิดมาต้องเรียนรู้การหาเงินและใช้วิธีการหาเงินนะคะก็คือต้องเรียนหนังสือกันใช่ไหมคะที่เราทำกันอยู่ เรียนหนังสือกันตั้งเท่าไหร่อะคะสิบกว่าปีนะคะสิบกว่าปีสิบห้าสิบหกปีแล้วก็มามาหาเงินประมาณมีเป็นค่ากินค่าอยู่ค่าท่องเที่ยวค่าที่อยู่อาศัยค่ารักษาพยาบาลทั้งตนเองและคนในครอบครัว แล้วก็ค่าใช้จ่ายตอนแก่ตอนนี้แก่แล้วยังไม่ไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ทีนี้แล้วจะมีเงินเท่าไหร่จึงจะพอคะ อันนี้ก็อยู่กับความต้องการของพวกเราแล้วล่ะค่ะว่าเราต้องการแค่ไหนแค่กินอยู่อย่างพอดีมีเงินใช้ตามฐานะไม่มีหนี้สินไม่ติดยึดกับวัตถุนิยมหรือ สุขที่เงินสร้างได้เพียงเราคิดและทำด้วยมือเราเองอ่าสุขกายก็เป็นไงคะจิตใจที่ดีย่อมอยู่ในร่างกายที่สมบูรณ์ตอนนี้ร่างกายท่านสมบูรณ์หรือยังคะ ร่างกายที่สมบูรณ์หมายถึงแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ไม่พิการสามารถทำงานหาเงินได้เต็มที่ตอนนี้มีใครสมบูรณ์บ้างนะคะยกมือฉายไฟหน่อยค่ะเหมือนเหมือนที่ดิฉันพูดเนี่ยค่ะแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่พิการสามารถทำงานหาเงินได้เต็มที่มีไหม อ้าวทีนี้ เราต้องการรักษาสมดุลของร่างกายด้วยด้วยอะไรเดียด้วยจิตอนะคะตอนนี้ความรู้ใหม่ของพวกเราที่เราจะต้องไปถ่ายทอดกันละค่ะจะได้ลดความเสี่ยงให้กับชีวิต จะได้ไม่เสียเงินรักษาตัวกันมากนักนะคะจิตอนี่เมื่อกี้อาจารย์วิสุทธ์พูดไปแล้วและถ้ายังไม่นั่นก็ไปถามอัพไลน์นะคะว่าจิตอนี่มันคืออะไรบ้างนะคะ อ่า สุขใจสุขใจเป็นยังไงคะใจเป็นนายกายเป็นบ่าวความสุขในชีวิตของคนเราเนี่ย หากจิตใจเราไม่มั่นไม่มั่นคงก็เหมือนกับเสาหลักปักขี้เลนค่ะปักล้มปักล้มบ้านเราก็ไม่แข็งแรงนะคะแล้วจะแก้อย่างไรการที่จะแก้ตรงนี้นะคะ อาอาจารย์สริยาพูดประจำเลยหลายคนก็พูดนะคะเมื่อกี้อาจารย์สมพรก็พูดพี่พิมพ์ก็พูดนะคะก็คือการเติมพลังบวกค่ะมองโลกในแง่ดีนะคะมองโลกในแง่ดีเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่กับปัจจุบันค่ะและทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ปล่อยวางในเรื่องไร้สาระนะคะ นั่งสมาธิเพื่อสร้างปัญญาค่ะ อันนี้นะคะ คุณก็เสมก็ทำได้ค่ะเพราะว่าเราทำได้กันหมดเลยนะคะสมาธิเนี่ยทุกทุกศาสนาทุกชาติทุกทุกเพศทุกวัยนะคะทำได้หมดเลยค่ะเรื่องของสมาธิ สรุปนะคะการดูแลร่างกายให้แข็งแรงและดูแลจิตใจให้เบิกบาน ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แล้วเราก็สร้างพลังในตัวนะคะเพื่อทำงานหาเงินใช้เงินซื้อความสุขกายสุขใจไม่ใช่ ใช้เงินเพื่อรักษาตัวรักษากายท่ามกลางจิตใจที่เศร้าหมองเพราะฉะนั้นที่ฉันพูดตอนจบนี้ไม่มีในไฮนะคะ ใช้เงินเพื่อรักษาตัวรักษากายเนี่ยค่ะเพราะว่าเรามาอยู่ในไฮเวิร์นช็อปเนี่ยเรามีครบหมดเลยค่ะ เมื่อกี้แผนการตลาดของอาจารย์สมพรทำให้คุณก้อเสมก็เห็นแล้วว่าสามารถที่จะทำรายได้ได้มหาศาลจะเอาเท่าไหร่อยู่ที่ความ ความอะไรก็เรียกความมีพลังของเรานะคะจะใช้เวลากี่วันกี่เดือนแล้วแต่แต่ถ้าเราต้องการเร็วเราก็ต้องรีบนะคะรีบทำนะคะ ถ้าเราต้อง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 ช้ามันก็รายได้มันก็แทนจะได้มามันก็ช้าไปเรื่อยๆแต่ทำตามแผนการตลาดของไฮ ได้คนตามที่ว่าชั้นที่หนึ่งสี่คนสองสิบหก หกสิบสี่ว่าไปนะคะ ท่านได้จับเงินล้านแน่นอนค่ะจะช้าหรือเร็วอยู่ที่ตัวท่านก็คือไม่ล้มเลิกนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าคุณต้องการความสำเร็จ คุณอย่าเริ่มรอค่ะแต่ให้เริ่มเลยนะคะเริ่มเลยนะคะวันนี้เงินล้านอยู่ในกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์สามกระเป๋าของพวกเราก็คือห้างสามห้างของเราโดยใช้เงินเพียง ห้าพันสองร้อยห้าสิบ นี่แหละค่ะตามแผนการตลาดที่อาจารย์สมพรพูดมานะคะวันนี้ดิฉันธัญลักษณ์สุจิพงศ์ก็ขอ ให้คุณกอเสมนะคะคิดให้ดีนะคะอย่าปล่อยโอกาสให้หลุดลอยนะคะเครือข่ายอื่นทำให้ท่านปวดร้าวแต่เครือข่ายนี้จะทำให้ท่าน สุขเงินสุขกายและสุขใจค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะอาจารย์ธัญรักษ์ค่ะเพราะฉะนั้นณเวลานี้ ท่านดร.กสิมโบมทองก็ต้องโบมทองนะคะ ก็น่าจะตัดสินใจได้เนาะว่า มาฟังทั้งชั่วโมงกว่าๆเนี่ยท่านได้ผลอะไรบ้างแล้วสามารถที่จะตัดสินใจได้นะคะเพราะท่านก็ เป็นอ่าเป็นปัญญาชนที่สุดยอดแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็ ต้องขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณท่าน เริ่มต้นตั้งแต่ท่านดร.โกสินทร์โบมทองเลยนะคะ พร้อมด้วย ท่านอาจารย์ไพเราะเลขจิตนะอาจารย์วิสุทธิ์ผลถาวร นะคะอาจารย์สมพรสอนศรีพร้อมด้วย อาจารย์ธัญรักษ์สุจิพงศ์ที่ได้มาให้ความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับการทำธุรกิจ เราเป็นผู้ให้ คนจะตอบรับเพียงใดนั้นอยู่ที่เขาพิจารณาเพราะฉะนั้น ฝากให้พวกเรา เมื่อเรามาถึงทางนี้แล้วเนี่ยมันเป็นทางที่ โล่งใส ที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องใช้เงินมากมายในการที่จะลงทุนอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นรู้ยังไงเหรอรู้เกี่ยวกับสุขภาพค่ะเจ็ดโมงเช้าทุกเจ็ดโมงเช้าเชิญพบกับอาจารย์นงรัตน์โมปลอดท่านจะบรรยายเกี่ยวกับสุขภาพ องค์รวมโรคภัยไข้เจ็บเช่นไรเป็นอย่างไรจะมีการ มาแชร์ประสบการณ์ของคนที่ได้รับผลดีที่สุด นะคะแล้วพรุ่งนี้ก็จะมีข่าวดีอีกข่าวหนึ่งอาจารย์นงรัตน์ท่านก็จะประกาศเรื่องการมีการจัดสัมมนาเชิงวิชาการเชิงปาร์ตี้เชิงเทรนนิ่ง ที่จังหวัดชุมพร วันที่สองวันที่สามธันวาคมพรุ่งนี้ฟังอาจารย์นงรัตน์ท่านนะคะ แล้วหลังจากนั้น สิบเจ็ดโมงค่ะจิตประภัสสรอาจารย์แม่ศริยาโภคินศิลกุลท่านไม่เคยละทิ้ง ท่านมีแต่ความให้กับให้ให้คนมีความสุขให้คนคิดทำมาหากินแล้วเจริญก้าวหน้าสุดท้ายหนึ่งทุ่มตรงพรุ่งนี้เราจะพบกันอีกในห้องคนล่าฝันแล้วท่านจะได้พบหัวข้อใหม่ ซึ่งท่าน จะมีความคิดเลยว่าเออวันนี้กับเมื่อวานคนละเรื่องกันนะเว้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถเอามาใช้กับตัวเราและสามารถที่จะบอกคนอื่นได้ สำหรับวันนี้ ก็ เป็นวาระสุดท้ายแล้วค่ะสุดท้ายขอกราบขอบพระคุณท่านประธานชัยวัฒน์ชัยจินดาวัฒน์ อาจารย์ศริยาโภคินเสรกุล อาจารย์นงรัตน์โมปลอดค่ะซึ่งท่านร่วมมือร่วมใจที่สู้กันจนมาถึงวันนี้ และจะไปตราบอนาคตตราบนิรันดร ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีมีชัยรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ ขอปิดสัมมนาค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับท่านอาจารย์ทุกท่านครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะทุกท่านนะคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ